ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเพจ ไฟหน้านะครับ อัปเกรดไฟหน้าหาดใหญ่นะครับ แล้วก็ อีกเพจหนึ่งก็เป็นอะไหล่แท้ฟอร์ดนะครับ มารีวิวนะครับ เป็นFord Ranger XLT นะครับ ปี 2019 นะครับ คันนี้ทำหลายอย่างมากนะครับ ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ ไฟหน้านะฮะของเรานะครับ ตัวนี้เป็น Mustang แท้นะครับ งานอะคริลิกขึ้นรูปเองนะครับ ไม่ซื้อจากใครนะฮะ นะครับ ขึ้นรูปเองนะครับ เราสั่งขึ้นรูปโดยเฉพาะนะครับ งาน custom นะฮะ แล้วก็รถคันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ หรูหรามากนะครับ นะสกู๊ปนะครับ งานติดตั้งสกู๊ปนะฮะ ของเราก็มีนะครับ แล้วก็เป็นชุดแปลงหน้านะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ อันนี้เป็นไฮไลท์เลยเราให้ชมกันนะครับ ใครใช้ Ford เนี่ย ก็ดูเป็นแนวได้เลยนะครับ Ford Ranger XLT นะครับ คันนี้รถยังไม่ออกนะฮะ เป็นรถเซลล์ที่ศูนย์นะครับ แต่งพร้อมออกศูนย์นะครับ ชุดแต่ง F150 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ ให้ชมกันจะชัดเลยนะครับ นอกจากไฟหน้าแล้วนะครับ เราก็ยังมีชุดแปลงหน้านะครับ Ford ทุกรุ่นนะครับ Ford Ranger ทุกรุ่นนะฮะ ชุดแปลงหน้านะครับ คิ้วล้อซุ้มล้อก็มีหมดนะครับ นะครับ ชุดนี้นะครับ ดูงานนะครับ ติดตั้งเนี้ยบนะครับ นะฮะ งานซีลซิลิโคนนะครับ ไม่เลอะเทอะนะฮะ ของเราให้ดูกันนะครับ นะครับ เข้ารูปนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแปลงหน้างานเข้ารูปพลาสติกหนา นะฮะ4 มิลนะครับ ของเรา4 มิลหนาสุดแล้วนะครับ ในตลาด นะฮะ ไฟหน้า Mustang นะครับ หล่อลงตัวนะครับ ปกติรุ่นนี้จะไม่มี daylight ตัวนี้มานะครับ ของเราเป็นงานแท้ประกัน 3 ปีนะครับ แท้ศูนย์ฟอร์ดนะครับ daylight นะฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ลองปิดไฟหรี่ครับ พอปิดไฟหรี่จะสว่างเข้มนะครับ เปิดไฟหรี่ครับ พอเปิดไฟหรี่แล้วจะ drop ลงนะฮะ เป็นระบบแท้ของศูนย์ฟอร์ดนะครับ ประกัน 3 ปีนะครับ daylight ตัวนี้นะครับ ใครที่ใช้ XLT แล้วยังไม่มี daylight นะครับ มาอัปเกรดได้นะฮะ ใช้โคมเดิมเลยนะครับ เพิ่มได้ตัวนี้นะครับ XLT นะฮะ หลายคนสงสัยนะฮะว่ามันเป็นไฟอะไรไฟแต่งหรือเปล่านะฮะ ใช้โคมเดิมอัปเกรดได้นะครับ ที่หาดใหญ่ไลติ้งนะครับ มันให้ดูกันนะครับ ชุดแปลงหน้านะครับ หล่อๆเท่ๆนะครับ คันนี้แบบ ลูกค้ายังไม่ออกเลยนะฮะ จัดแปลงหน้ากันเลยนะครับ แล้วก็ ให้ดู งานติดตั้งหน้าจอนะครับ ฟอนต์นะครับ เป็น Android นะครับ ตัวนี้ของเราเป็น Android สามารถ เล่น YouTube ได้นะครับ ลองกดที่เป็นรูปบ้านนะฮะ เลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยว YouTube เห็นไหมฮะตัวนี้ก็เล่น YouTube เราเชื่อมต่อWi-Fi เล่น YouTube ได้นะครับ แล้วก็ Bluetooth สามารถรับมือถือจากปุ่มตัวนี้ได้เลยนะครับ จอ Android นะฮะ ก็ลูกเล่นฟังก์ชันเยอะมากนะครับ มีGoogle Map นะครับนำทางได้ด้วยจอ Android นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญมีกล้องถอยด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยดูครับ มีกล้องถอยนะฮะเดี๋ยวให้ดูงานเก็บ กล้องถอยของเรานะครับ นะฮะ XLT ป้ายแดงนะครับ ดูงานเจาะนะครับ งานเจาะของเรานะฮะ มืดไปนิดนึงนะฮะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ นะฮะซ่อนรูปนะครับ ไม่แบบห้อยลุงลังนะครับ งานติดตั้งกล้องหลังของเรานะครับ นะฮะ XLT นะครับ สามารถมาเพิ่มเติมเปิดระบบกันได้นะครับ นะฮะข้างหน้าก็เป็น Ford Everest นะครับ มารอเข้าคิวกันแล้ว นะครับป้ายแดงๆเหมือนกันนะครับ แต่งครบจบที่เดียวนะครับ ระบบ Ford นะครับ วันนี้หาดใหญ่ไลติ้งมารีวิวให้ชมกันนะฮะ นะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาเรื่องระบบไฟ Ford นะครับ ชุดแปลงหน้า Ford นะครับ ประดับยนต์เกี่ยวกับ Ford นะฮะปรึกษาได้ฟรีนะครับ โทรมาคุยก็ได้นะฮะหรือว่า ทิ้ง inbox ไว้ในเพจก็ได้นะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษานะฮะ มันหล่อมากนะครับ เข้ากับสีรถเลย โอเคนะครับ